สวัสดีนะครับคุณผู้ชมอยู่กับช่อนไหนนะครับ ตอนนี้ครับผมกำลังใส่หูฟังอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ผมก็อยู่กับนูบครับผมพอดีจอนนี่ครับผมเพราะเขาก็กำลังมาที่บ้านเราครับผม เราจะเตรียมอาหารกันครับ เอาเดี๋ยวดูนี่ก่อนนะครับ เอาไก่ แล้วก็ปลา เดี๋ยวเราต้องห้อนดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูในนี้ ถ่านก็มี ปลานี้ ปลา ปลากระเป้า ปลากระเป้า นะครับ เอา เดี๋ยวเราจะอันนี้ครับ ก็คือจัดอาหารกันครับ ประมาณนี้น่าจะพอครับ นี่ครับ อันนี้คือชุดครัวใหม่ครับ ที่ผมยังใช้ไม่ค่อยเป็นครับ ก็คือใช้ยังไม่เป็นเลยครับ เอาเดี๋ยวตอน เอา นี่ครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็จะตัดมาตอนที่มีที่อาหารเสร็จกันเลยครับ ณ เวลานี้นะครับคุณผู้ชม นุ้งกับจอนนี่ครับผมได้มากินอาหารครับ นี่บ้านของผมก็มีนี่ ของเต็มเลยนะครับ นี่ ส่วนคุณลุงคนนี้ครับไม่เกี่ยวครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ครับจะสั้นนิดนึงนะครับผม ถ้าคลิปนี้สั้นเกินไปครับผม ผมจะพาสำรวจบ้านใต้ดินตรงนี้กันเลยครับ นี่ ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันครับ ก็จะมีพวก ผิดแอดหายหมดเลยนะครับ ก็จะมีของตกแต่งดินะครับผมตรงนี้มาเข้าไปไม่ได้ครับ เอา เข้าไปได้แต่ผมติดเลยครับ นี่ตรงนี้มันเดินไปไม่ได้ครับ ซึ่งในเวลานี้ก็ ข้อนี้ครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับผม และนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับผม และสำหรับคลิปนี้ครับ ไนท์กับพวกเพื่อนๆครับผม ก็ต้องขอจบคลิปนี้กันนะครับผม สวัสดีครับ